ขอเสียงปรบมือด้วยครับดังๆขอเสียงกรี๊ดด้วยจ้า
ต้องครับเดี๋ยวขอโทษนะคุณขุนโทษนะครับ
ชอบใจท่าไหนปรบมือได้นะฮะ โอ้โหขอเสียงปรบมือเลยครับโอ้นะครับตัวอ่อนมากเลยนะฮะ โอ้โห นะครับ ใครสนใจจะให้น้องเชนสอนนะครับ เอาละครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือนะครับโอ้โหนะครับ ตัวอ่อนมากเลยนะครับ โอ้ ขอเสียงปรบมือนะครับสุดยอดเลยนะฮะ
นะครับ
โอ้โห
ขอโทษนะครับ
นะครับ โอ้ นะฮะ โอ้โหทำได้นะครับ ทำได้ไหมครับอย่างนี้ทำได้ไหมครับ โอ้โห โอ้ ไม่มีกระดูกนะฮะ พี่พาทำได้เปล่านะฮะเด็กๆถามพี่พาทำได้หรือเปล่านะฮะ อ๋ออยู่นี่พี่พาอยู่นี่ฮะ พี่พารำมวยไทยลูกพี่พาทำไม่ได้อย่างนี้นะ โอ้โหนะครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือนะฮะโอ้โห นะครับ โอ้โห นะครับ โอ้โหไม่ต้องทำตามนะฮะไม่ต้องทำตามนะมีคนทำตามนะ โอ้โหนะครับ โอ้ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะการแสดงนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้าม เลียนแบบกลับบ้านจะอ้าขาอย่างนี้ได้ไหมฮะไม่ได้นะครับต้องใช้การฝึกฝนนะครับอ้าวพี่เชนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ